อัดเสียงไม่ได้
ฤฤ ลือลือ ฤฤ ลือลือ วันนี้ลูกหลานมา นำพาชัย ขอครูท่านบันดาลชัยให้เกิดผล วันนี้ลูกหลานมาประกาศตน
ไม่ใช่ว่าถึงสีเราแล้วเมมเต็มนะ
ขอครูดล ให้เกิดผล แห่งความเพียร
หยุดเลยคุณ อ๋อ
โลกนี้มีตำนานมากมายอันแสดงถึงความคิดและภูมิปราชญ์แห่งบรรพอารยชน และหนึ่งในตำนานเหล่านั้นมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ อันกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างความดีงามและความชั่วช้าอหังการในอดีตกาล
จักรแลอะมีดดูเลยเนี่ย
เสียงตบมือครับมีเสียงตบมือและเสียงกรี๊ดครับ
อยู่ในดวงใจแล้ว
มึงมันเป็น
ไม่ของเราสีเราอะสีเราอะ มากอะ ไหนได้คุยกับ เขาก็โอเค ไม่รู้
แต่ก็เก่งนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
แรกจะเอาแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ที่สุดในเนี่ย บ้านปล พร้อมอยู่นะ
วิ่งโซนเลย เออ ไม่ขี้เหร่นะเว้ย อืม เล็ก มาแล้ว ต้นไม้ มึงกูไม่ได้แสดงป้ามึงน่าเกลียดมาก สีเรานี่กลัวไม่ได้แสดงปะวะ เร็วไปปะวะ โอ้โหเลิศอ่ะ ทำเนี่ยน่ารักอ่ะ ตุ๊ดอ่ะ แรงดูดิ น่ารักจัง
วาดเองหรือเปล่า
ลงละครมานี่
ของเราเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
เอ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ย นั่งได้ปะเนี่ย ไม่รู้ จะพังไหมเนี่ย ฮะ อุ้ยเก่งใน
ไม่ได้เป็นไม่เป็น
ทำไม
คนวิ่งเอาของนี่นะ ได้ปะล่ะ
มีน้ำปะหิวน้ำ อยากเคี้ยวหมากฝรั่ง
ตอนนั้นที่พี่เบิร์ดจะมาทำปิดให้เราปะ ไม่ทำแล้ว เออตอนนั้นอ่ะ ไม่ใช่ตอนปีที่แล้วอ่ะ ที่เราจะมาทำปิดให้เราใช่ไหม แต่เขาต้องเปิด โหลดเยอะนะเนี่ยว่า
ที่จะกลายให้เป็นในดวงใจของคนไทยทั้งชาติ
ราชการรับประโคม
ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะพูดอะไรออกจากหัวใจนะครับ
คุณเตรียมถ่ายนะ
หมดแบตหรือแบตหมด พูดว่าช่วยกันเก็บ <laughs> ขยะให้หมดด้วยนะครับโอ้โหเยอะมาก ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เวลาช่วงท้ายๆช่วยกันเก็บนะครับเวลาใช้ไป สี เอาสีใครสีมันครับ เก็บให้หมดครับ อ๋อมีคะแนนเอ่อความสะอาดด้วย โอ้โห ลากไปเลยครับนั่นแหละ
โคตรเยอะ
เวลาใช้ไปสิบสี่นาที สิบวิ จุดเจ็ดสิบห้านะครับใช่ไหมครับอย่างนี้เนาะสิบสี่นะครับสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์จุดเจ็ดห้าครับ
จะหมดยังไงเนี่ย
เอาละเอียดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะได้รู้ว่า <laughs> จับเวลาจริงๆครับ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ สีต่อไปสี
ฟ้า
สี